ลองที่นั่งก่อน
แถว
อันนี้
3
แถว3ทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยว
เบาะเอนได้ไหม
แป๊บนะ พี่เอนได้ไหมเอ้ยผมก็เอนได้
ได้ ดึง
ผมจะบอกว่า ครับ
นี่ขึ้นมา สำหรับตัวนี้นะ อันนี้เลื่อนมาไม่สุดแต่ก็นั่งได้นะตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ โอเค
ผมไม่โอเค
<laughs> ตัวนี้มันเลื่อนมาสุดไง
อ๋อตัวนี้ที่เราเปิดข้างหลังใช่ไหม
ซึ่ง ที่เมื่อกี้เราเปิดแล้วเวลาเราถอยมาละสุดเนี่ย
แต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันปรับเอนได้
มันปรับเอนได้
คือแล้วก็มีตัวรองศีรษะข้างหลังนะครับก็คือสามารถที่นั่งได้สบายและอย่างนึงคือมันกว้างอ่ะ
อ่าฮะ
บางรุ่น
บางรุ่นเขาจะไม่ว้าวตรงนี้เขาจะทำเป็นแผงพลาสติกปิดลงมา
ใช่ พอ
มันจะยิ่งดูอึดอัด
ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota เขานะ3คนน่าจะได้นะ
ก
สบายส็บาย
สุภาพสตรี size mini นิดนึง
ใช่นี่คือจุดที่มันแตกต่างกับ
นะครับ
Fortuner
ใช่ใช่
โด ยหลักๆเลยที่ผมสังเกตระหว่าง
อ่าฮะ
Innova กับ Fortuner แถว2จะปิดนะครับ
เหมือน Fortuner จะเน้นข้างหน้าคือคนขับ
ใช่
ข้างหลังนี่แล้วแต่เลย <laughs> แล้วแต่นะบุฟเฟ่หากินกันเอาเอง
<laughs> แต่ ใช่ แต่ Innova นี่เน้นผู้โดยสาร
เน้น เน้นผู้โดยสาร
เน้นแถวที่ 2 แล้วก็แถวที่3เนี่ยก็ดีขึ้นมานิดนึง
เน้นแถวที่สองใช่ ก็น่า
นะ
แถวหน้าเขาก็ยังไม่ทิ้งสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจะเป็นคือไม่ใช่พอเน้นแถวสองปุ๊บใครไปขับมันกลายเป็นคนขับรถหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่
ใช่ ความแตกต่างของ Fortuner กับ Innova จุดตรงนี้ เป็นเขาเรียกเป็นโซนที่ ทำให้เห็นได้ชัดเจน
ใช่
ว่ามีความเป็น Luxury มากขึ้น
อ่าฮะ
สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะที่แยก
ใช่
ไม่ต้องมันคือไม่มีตรงกลางมาเบียดเอาไว้ง่าย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นรถระดับเขาเรียกนะ เอาผาดอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
มันก็กึ่งๆเป็นพวกมินิเอาผาดเหมือนกันนะ
มันก็ได้อารมณ์มานิดนึงได้อารมณ์มานิดนึงความพิเศษอีกอย่างคือสามารถสั่งเลื่อนเบาะจากข้างหลังได้
อ๋อ อย่าเรียกว่าสั่งพี่เรียกว่าเลื่อนได้เอง
<laughs>
แถว2พี่โจ ถือว่าเป็น เรียกว่า
ถือว่าตรงนี้คือจุดเด่นของคันนี้
ครับ
ถ้าบางคนถามว่าราคามันขี่กับ Fortuner อย่างเงี้ย หรือรถ PPV พวก หลายๆค่ายก็แล้วแต่
ครับ
ราคามันขี่กับตรงนี้ แล้วทำไมถึงต้องเลือกตัวนี้
เพราะอะไร
นี่เพราะตรงนี้เพราะแถวที่สอง
จุดสำคัญของแถวที่2ครับสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ความเป็น
ครับ
luxury ความหรูหรา
อ่าฮะ อืม
นะครับภายในห้องโดยสารซึ่ง ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อ่าฮะ